สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับพามา อ่า ดูนะครับสำหรับ อ่าเรื่องคลัตช์แข็งกับสปริงขาดบ่อยนะครับสำหรับจอห์นเดียร์ นะครับ อ่าตั้งแต่รุ่น สี่สิบ นะครับซีรีส์ D นะครับซีรีส์ซีรีส์ D ก็จะมีอ่าสาม สามตัวนะครับ มีตัว ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี แล้วก็ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับ ตัวหลักๆสำหรับใครที่เจอปัญหาเรื่องสปริงคลัตช์ขาดบุขาดดูนะครับถามว่าแข็งบ่ถ้ารถ รถยังใหม่คลัตช์ยังหลายจังได๋ก็บ่แข็งครับ ลางคนว่า คลัตช์มันแข็ง อ่าถ้ารถโดนไปนั่นมันมันก็แข็งอะครับคลัตช์เราใกล้สิเบิดเนาะบ่ว่าจะเป็น รถยี่ห้อใดก็ตามที่บ่แม่นคลัตช์ไฮดรอลิกนะครับอันนี้ผมผมกล้าการันตีได้เลยว่าแข็งทุกค่ายแน่นอน นอกจากเราสิปรับเติมเสริมแต่งเอา เพราะว่าถ้ามาจากโรงงานเลยน่ะ เห็นบ่เป็นหยังคูโบต้ารถรุ่น L เพิ่นเพิ่นคือเฮ็ดขาเสริมคลัตช์ขึ้นมาเพื่อว่าหยังเพราะว่าให้คลัตช์มันนิ่มลงเพราะว่าขาคลัตช์มันยาวขึ้น ขาคลัตช์อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จอห์นเดียร์นะครับ ผมจะ แนะนำเรื่องของสปริงก่อนเพราะว่าผู้ใดที่เจอปัญหาเรื่องสปริงขาดดูนะครับ อ่านะครับ นี่ ลักษณะสปริงเดิม ผมจะมีให้เบิ่งอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้สปริงเดิมจะเป็นทรงประมาณนี้ นะครับ สปริงเดิมนี่ค่อนข้างที่จะ แข็งนะครับเพราะมันแข็งอะถามว่ามันดีบ่แข็งมันก็ดีแต่ว่า ข้อเสีย <laughs> อุ้ย ข้อเสียมันก็คือพอเหยียบโดนๆไปมันจะขาด มันจะขาดตรงคอ ตรงขอมัน อีกอย่างหนึ่งมันก็อาจจะติดคมคมของเหล็กอ่าตรงเกาะมันตรงนี้นะครับนี่ แต่ถ้าเราใส่สปริงนิ่มเข้าไปมันก็จะลดปัญหาในเรื่องของ อ่า สปริงคลัตช์ขาดบ่อยนะครับ เพราะว่า อ่าสปริงมันนิ่มลงซึ่งมันแข็งมันก็ดี แต่ว่าพอการยืดมันยืดได้บ่หลายมันก็ไปขาดขอมันนะครับ มันจะไปขาดหม้องตรงเกาะมันนี่ อ่านี่มันก็มีหลายอย่างหลายปัจจัย ที่มันขาดได้อาจจะเป็นเพราะคมตัวนี้แน่นะครับ ถ้าลางคนนี่ไปถอดออกว่ามันแข็งแข็งเพราะหยังครับ ผมบอกได้เลยว่าแข็งแข็งเพราะสปริง ขาดถามว่าแข็งแรงบ่มันก็บ่ได้แข็งแรง ถึงกับแบบว่าแบบขับจนปวดขานะครับ แต่ว่าคนอยากให้มันให้มันนิ่ม ถามว่าแต่งให้นิ่มแบบคลัตช์ไฮดรอลิกได้เลยบ่ แต่งได้ครับ รถคันก่อนผมรุ่น ห้าสิบ ดี อ่าคันคันก่อนจะมาซื้อรถไถใหญ่ จอห์นเดียร์นะครับ ผมแต่งนี่ อ่าแต่ว่าผมผมก็แต่ง แต่งคลัตช์เอานะครับ มันก็นิ่มอยู่ถามว่า มันก็อาจจะบ่สบายเท่าแบบบ่แม่นคลัตช์ไฮดรอลิกเลยนะครับ แต่ว่ามันก็นิ่มลงอ่ะ ขับมันก็ขับได้แบบตลอดยาวๆขับได้แบบเบิดมื้อครับ ถ้ามันแข็งหลาย พอเหยียบแบบว่าหน้างานแบบอย่างเช่นอ่า อ่าไถป่าไถงานบุกเบิกลงพันสามสิมันสิไปช้าๆมาครับพอไปเจอตอเนี่ยก็ต้องยกหางบ่ มันก็ เหยียบคลัตช์ดูแหน่อาจสิปวดขาจั่งซี้เนาะนะครับ เพราะว่า ซึ่ง สปริงมากับรถน่ะมันจะแข็งแล้วมันก็ขาดดูนะครับมันขาดดูเพราะว่ามันแข็งเนี่ย อ่าผมก็เลยมีสปริงตัวหนึ่งมาแนะนำอ่าเดี๋ยวจะว่าหา อ่าเดี๋ยวจะว่าขายของอีกนะครับแล้วแต่ผู้ผู้ใดอยากลองครับหรือว่าถ้า เอ่อผู้ใดไป หาใช้ได้ก็ บ่ว่ากันครับอันนี้มาแนะนำนี่เป็นจะเป็นสปริงใหม่ ซึ่งมันจะนิ่มกว่านี่ครับนิ่มกว่าถามว่าขาดบ่มันบ่บ่ค่อยขาดดอก นี่แหละสปริงตัวนี้ที่ผมใส่คัน อ่าห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี คันก่อนนะครับอ่า ซึ่ง ถามว่าเดิมๆเลยมันก็บ่ได้แข็งบ่ได้แข็งมากมือกดได้ครับบ่ได้คมแรงดอกนี่ อ่านี่ ซึ่ง ถ้า บวกกับสปริงเข้าไปอีกบัดนี้ มันก็ <laughs> มันก็ค่อนข้างที่จะแข็งเพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าให้ใส่สปริงดีกว่าลางคนไปถอดออกว่าบ่ใส่ ซึ่งมันมีจังจังหวะระยะฟรีนี่ บานลางคนเพิ่นแบบว่าเอาขานี่ข้างขาขาขาดเนาะพอข้างไปมันมีระยะแนวนี้ มันเฮ็ดให้คลัตช์เราน่ะไหม้ไว นะครับถ้าคนแบบขับรถแบบว่านิสัยแบบ บ่ค่อยเลียคลัตช์มันก็อยู่ได้โดนนะครับอืมยิ่งอยู่ได้โดนเลยแหละ แต่ว่าซึ่งแม่นเราบ่ค้างขาคลัตช์นี่คลัตช์มันติงเนี่ยมันก็สิกดตัวมันเองนะครับเฮ็ดให้คลัตช์มันฟรี พอมันฟรีมันก็เฮ็ดให้แผ่นคลัตช์ไหม้ไวนะครับ คันนี้ คลัตช์มันยังใหม่อยู่มันก็บ่ค่อยแข็งปานใดซึ่ง เอาง่ายๆว่าระยะมัน มันมันยืดออกไปไกลแม่นบ่ครับคลัตช์ซึ่งเวลาคลัตช์มันมันเบิดหมดล่ะ มันก็จะเฮ็ดให้คลัตช์แข็งนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของรถที่มีอ่าเป็นแผ่นคลัตช์แห้งนะครับ บ่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็ตามซึ่งซึ่งถ้าเป็นแบบ คลัตช์แห้งเนี่ยจั่งใดก็แข็งถ้าถ้าใกล้สิเบิดนะครับ นอกจากพวกคลัตช์ไฮดรอลิกจั่งซี้มันจั่งใดมันก็นิ่มเพราะว่า <laughs> มันเป็นคลัตช์น้ำมันพวกนั้นนะครับ เป็นคลัตช์น้ำมันมันก็บ่ค่อยได้ เอ่อ มันใช้ชุดปั๊มเนาะยิงน้ำมันพวกนั้นมันก็จะนิ่มอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนี้มันเหยียบ อ่าไปกดแผ่นคลัตช์โดยตรงเลยนะครับ ถ้า อยากให้มันนิ่มคักๆก็คือต่อขาคลัตช์ตรงเนี้ยครับนี่ นี่เห็นบ่ แต่ว่าคันนี้บ่ทันได้ต่อซึ่ง เอาง่ายๆแหละ มันต้องปรับปรุงแก้ไขให้มันถูกกับสเปกที่เจ้าของขับถ้า ถ้าสมมุติว่ามาเดิมๆมามาแบบเป๊ะๆเลยมันก็บ่แม่นเนาะขนาดรุ่น L เพิ่นคูโบต้าจั่งซี้ รถผมผมก็ใส่ได้ แอล ห้าศูนย์ ผมก็ใส่ขาต่อคลัตช์คือกัน ผู้ใดที่เพิ่นบ่ทันเคยเอ่อใส่เพิ่นมาลองขับเพิ่นก็ว่าคลัตช์ผมนิ่มนะ มันก็นิ่มขึ้นขึ้นครับเพราะว่าขาคลัตช์มันยืดออกไปไกล แบบจังหวะกดมันก็น้อยลงบัดนี้ เราก็ต้องตั้งคลัตช์ใส่ใหม่นำนะครับสำหรับแบบผู้ใดต่อขาคลัตช์จั่งซี้นะ ที่ ต่อขาตรงนี้ออกไป นี่ครับขาตัวนี้ยืดยืดออกมาอีก นี่ครับขาตัวนี้เด้นี่ขาที่มันไปจับนำ เอ่อคลัตช์นี่เห็นบ่นี่ตัวนี้ กล้องบ่โฟกัสปานใด ยืดออกไปอีกครับ ยืดออกไปมันใหญ่ได้อยู่ประมาณสองข้อมืออยู่ แต่ว่ามันต้องรื้อซุมนี้ออก เพราะว่าคันก่อนนี่ผมก็ต่อขาคลัตช์คือกันนิ่ม สปริงอ่อนเข้าไปอีกบาดนี้โอ้ยนิ่มแรงครับถ้าบ่ใส่สปริงแฮ่งแฮ่งแหลวแรงล่ะขาขาดแต่ว่าเขาก็ใส่นำครับเพราะว่ามันดึงคลัตช์บ่ให้มันกดนะครับดึงให้มันดึงขึ้น แต่ว่าผมจะใส่เป็นสปริงคลัตช์นิ่ม นะครับ เอามาแนะนำ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับนี่ของเดิมมันจะหน้าตาประมาณนี้มันจะ มันสิแข็งจักหน่อย นะครับถ้าของ แบบใหม่มันก็จะนิ่มๆครับนิ่มๆ ซึ่ง มันจะบ่ค่อยขาดนะครับบ่ค่อยขาดดอก แต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าไปถอดสปริงออกก็ซั้นขาดเบิดไวนะครับ ซึ่งสำหรับสปริง มันก็จะ ความใหญ่ก็จะพอๆกันแต่ว่ามันจะนิ่มกว่า นะครับ นี่ นี่ของเดิมนี่ของใหม่ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับตัวนี้ผมขายอยู่ในราคาตัวละห้าสิบบาทนะครับ อ่ะตัวละห้าสิบบาท อ่า ตัวละห้าสิบบาท เอ่อรวมส่งก็ประมาณตัวละแปดสิบบาทนะครับ นิ่มกว่าของเดิมหลายนะครับอ่าเผื่อผู้ใดสนใจอยากลองเอาไปใส่เบิ่งนะครับ ซึ่ง เอ่อ มันก็ช่วยได้หลายล่ะเรื่องความนิ่มนะครับ ครับก็จะนิ่มมันจะนิ่มกว่ากันหลาย นะครับแต่ว่าถ้าจะให้นิ่มกว่านี้คือต่อขาคลัตช์นะครับ จบ เรื่องต่อคลัตช์จบแน่นอนคือคันก่อนผมก็ต่อคือกัน ผมต่อจนแบบผมลองเอาไปเหยียบใส่กับ อ่า เอ็ม หกสิบสอง ของน้องที่เคยเฮ็ดงานนำกันน่ะ โอ้ความนิ่มนี่แบบใกล้เคียงเลยแต่ว่าคันเทียบกันกับแบบสปริงที่ของ เอ็ม หกสิบสอง ที่แบบมาจากศูนย์มันจะ มันจะแข็งแหน่จักหน่อยแต่ว่าของน้องเพิ่นสปริงมันยืดคันนั้นมันเลยนิ่มแบบแหลวเลยคันนั้นแบบ <laughs> โคตรนิ่มแต่ว่าคือ ตอนนั้นรถคันนั้นผมแต่งนี่แบบคือใกล้เคียงกับคันนั้นเลย อาจจะ บ่นิ่มเท่าคันนั้นอยู่ประมาณจักเอาตีไปสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแบบใกล้เคียงนิ่มแรงถ้าเทียบกันกับพวกอ่า เอ็ม เจ็ดห้าแปดแปด จั่งซี้ ผมว่าระยะคลัตช์นี่ที่ผมเฮ็ดไปนั่นน่าจะพอๆกันกับคลัตช์ไฮดรอลิกตัวนั้นเลยนะครับ แต่ว่าของน้องเพิ่นน่ะมันสปริงมันยืด มันละนิ่มแรงแบบแหลวแรงนะครับคลัตช์มัน เวลาเราเหยียบลงนะครับ ของ เอ็ม หกสิบสอง แต่ว่านิ่มนิ่ม อ่ะนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หกห้านะครับสามสี่หกแปดเก้าห้าศูนย์นะครับศูนย์หกห้าสามสี่หกแปดเก้าห้าศูนย์หรือแอดเฟซก็ได้ครับ บิ๊ก เทรกเตอร์ นะครับ เพื่อผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้ลองไปใส่เบิ่งกะถ้าบ่อยากต่อขาคลัตช์กะ ซึ่งถ้าต่อขาคลัตช์ไปถ้าบ่เปลี่ยนสปริงก็แข็งคือเก่า สปริงจะซอย ซอยได้หลาย <laughs> ซอยได้หลายเลยล่ะนะครับ อ่าโอเคสำหรับผู้ใดที่เจอปัญหาเรื่องสปริงของเดิมแน่นอนว่าขาดดู นะครับใส่แบบเอ้า ตีไปสักปีละสามตัวเลยบ่ <laughs> ถ้าผู้ใดใช้งานตลอดตลอดเนาะเออขาดดูอีหลีเพราะว่าของเดิมมามันอยากแข็ง มันแข็งแหละแบบบัดมันมาติดคมไอ้ไอ้หม้องเกาะขาคลัตช์มัน เนี่ย มันจะเกาะอยู่ประมาณเห็นบ่มันเป็นสันคมนะครับนี่มันก็จะแข็งจักหน่อยนี่ วางนี่นะครับอ่ะโอเค นะครับใครสนใจอยากลองเอาไป อ่าทดสอบใส่เบิ่งหรือว่า เอาไปลองใส่เบิ่ง นะครับ แต่แต่ว่าถามว่าเดิมๆมันแข็งแรงบ่มัน ถ้ามือเขากดมันก็แข็งอยู่แหล้วแต่ว่าคือมันกดได้ครับก็บ่ได้แบบว่าคมบ่ลงเลยนะ อืม เฮาก็ ปรับแต่งเอานะครับยืดขาคลัตช์ออกเอาตามแบบว่าเฮาขับแล้วมันถนัดสำหรับเฮานะครับมันจั่งสิขับม่วนรถ นะครับถ้ามันนิ่มมันขับสบายมันก็ ขับบ่เมื่อยบ่ล้าครับ สำหรับสปริงขาคลัตช์เนาะใครสนใจ นะครับสอบถามได้ นะครับ บ่ว่าจะเป็นรุ่นสี่สิบรุ่น อ่าห้าสิบนะครับรุ่น สี่สิบห้าจั่งซี้ มักเจอปัญหาเรื่องขาคลัตช์ขาดขาดดู นะครับ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าแอดเฟซมาคุยกันก็ได้นะครับ นี่ ครับมันแก้ปัญหาได้ง่ายๆครับ ถ้าเราแก้ปัญหาถูกจุดนะครับ อ่ะ สำหรับจอห์นเดียร์นะครับ เราก็แต่งเอา ปรับแต่งเอา มันก็ขับม่วนเดะคันเราแต่งได้ปรับได้เนาะ นะครับ ส่วนมากถามว่าจ่มกันเรื่องคลัตช์แข็งบ่ก็บ่เท่าใด แต่ว่าส่วนมากจะเจอเรื่องปัญหาสปริงขาด แต่ว่าตัวใหญ่ รุ่นแบบลางคนพวกเพิ่นขับจอห์นเดียร์รุ่นเก่าๆพวกห้าสามหนึ่งศูนย์ ห้า ห้าหกหนึ่งศูนย์สิอาจจะเจอปัญหาเรื่องคลัตช์แข็งเพราะว่ารถมันเก่าแล้วมันก็คลัตช์มันใกล้เบิดนะครับ แต่ว่ามันมันเป็นปัญหาแค่แบบอันนี้ซื่อดอกบางคนมันเคยขับรถนิ่มมันไปขับรถ แบบคลัตช์แข็งสิมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่าเราปรับแต่งเอาต่อเอาเห็นบ่รถไถฟอร์ดเป็นหยังลางคนเพิ่นว่า คลัตช์คันอีกคันหนึ่งมันยังคือนิ่มแรงคันมาเดิมมันคือแข็งแท้มันก็ขึ้นอยู่กับการปรับแต่ง เพราะว่า อ่าเพิ่นก็ไปต่อขาคลัตช์คือกันรถไถฟอร์ดนะครับต่อขาคลัตช์เอา มันก็นิ่มขึ้นนะครับ ส่วนมากก็ต่อนั่นแหละมันจั่งนิ่ม <laughs> ซึ่งถามว่าแข็งหรือบ่แข็งนี่มันเป็นเรื่องปกติของรถที่เป็นคลัตช์ อ่าเป็นคลัตช์แห้ง ถ้าสิให้นิ่มคือคลัตช์ไฮดรอลิกก็เป็นไปบ่ได้ครับนอกจากเรามาปรับแต่งเอา ถามว่าเดิมๆอ่ะแข็งทุกรุ่นแน่นอนยิ่งเก่าไปแฮ่งแข็งครับ แต่ว่าก็บ่ถึงกับแบบว่าแข็งจนเหยียบบ่ลงนะครับ อ่าโอเคเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ครับผมหรือว่า อ่า ผู้ใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหา อ่าก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับเดี๋ยวมาตอบให้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ